ภายใต้การนำของว่าที่ร้อยเอกธียพุทธเพาะและคณะครูโรงเรียนภูพระบาทวิทยา มีความภาคภูมิใจที่จะนำเสนอความโดดเด่นของโรงเรียนดังต่อไปนี้ ความโดดเด่นด้านที่หนึ่ง ด้านดนตรี ซึ่งโรงเรียนได้มีการจัดโครงการเข้าค่ายดนตรีสำหรับนักเรียนที่มีความสนใจทุกๆปีการศึกษา โดยมีท่านคุณครูพรชัยกาพล เป็นผู้ฝึกสอน ไม่ว่าจะเป็นค่ายดนตรีสากล ซึ่งประกอบด้วย วงสตริง วงโฟกซอง และวงดุริยางค์ในส่วนค่ายดนตรีพื้นเมือง ซึ่งประกอบด้วย วงโปงลาง และวงอังกะลุง ความโดดเด่นด้านที่สอง ด้านนาฏศิลป์การฟ้อนรำ โดยการฝึกสอนของท่านคุณครูพงษ์พัฒน์ทันเฉลิม ซึ่งท่านมีความสามารถเป็นทุนเดิมในด้านนาฏศิลป์การฟ้อนรำและการแสดงอยู่แล้ว ด้วยตัวท่านเองเป็นผู้รับงาน Organize และรับงานอีเวนต์ต่างๆ จึงส่งเสริมให้นักเรียนที่สนใจได้แสดงออกอย่างเต็มที่ และเต็มความสามารถในด้านนี้ ไม่ยิ่งหย่อนกว่าใคร ซึ่งความโดดเด่นทั้งสองด้านของโรงเรียนภูพระบาทวิทยา นักเรียนสามารถนำไปต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นการหารายได้ระหว่างเรียน ในการรับจ้างเล่นดนตรี นักร้องนำ ตามวงดนตรีต่างๆ และรับงานแสดง งานฟ้อนรำ และงานพิธีต่างๆและยังสามารถใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพของนักเรียน ในอนาคต และนักเรียนยังสามารถ เข้าศึกษาต่อ ในระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สาขาวิชาเอกดนตรีศึกษา จำนวนสองคน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามลำดับ ตลอดจนโรงเรียนได้ใช้เป็นแนวทางในการออกแนะแนวการศึกษา ในเขตพื้นที่บริการ และนอกเขตพื้นที่บริการ เพื่อเข้าศึกษาต่อ ณ โรงเรียนภูพระบาทวิทยา ต่อไป